สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดี FC สุขุสุคนเด้อ นี่บ๊อบบี้สิมา ปลาเทศแกง ปลาตีนเทศแกงเนาะพ่อพี่น้อง แกงกินสาวบ่ท่านกินข้าวสาว ปลาที่ตัว บ๊อบบี้สิปลาไป ใส่แกงหน่อไม้นำเนาะพ่อพี่น้อง แกงบ่เบิดดอกเพราะว่าสองคนกิน ตอนนี้เพิ่นบ่มักอันนั้นปานใด เพิ่นบ่มักแกงเห็ด ข่อยมากกว่าข่อยแซ่บเฮ็ดตีนปอก บ๊อบบี้ก็ตั้งข้างหม้อไว้เนาะบ๊อบบี้ก็ต้องตัดตีนเห็ด แกงแซ่บๆโดดมานี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮาสิบ่แกงเบิด คันปลาไว้มื้อแรกมันก็สิบานกว่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย มันก็สิแก่มันก็สิบ่อยากแซ่บปานใด เพราะว่ามันแก่แล้วเด้ ปีใหม่กับครูจอยบ่อยู่ก็เหงาหงอยเนาะพี่น้องมาหน้าก็มาคนเดียวบ่ได้ผิดบ่ได้ด่ากัน มาเพิ่นก็เจ็บตีน โทรหากัน มีแต่สิให้นำมา แกงซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วเนาะก็เป็นออกสองคน จะมาเสียงอีกซะ ตอนเพ่นบ่ปีสิแกงหน่อไม้ เอาแกงหน่อไม้สังไผ่หั่นแหละ ตัดตีนไปเด้อไอ้บอสซุมนี่ เดี๋ยวบ๊อบบี้สิเอาเฮ็ดไปล้างเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าหม้อหันมันผดแต่เนาะ หม้อที่บ๊อบบี้ค้างไว้มันผดแต่ช่วงหลังบ๊อบบี้เที่ยงก็สิหกแน่เด้อพ่อพี่น้องแล้วก็สิเอาไว้แล้วก็บ๊อบบี้สิแกงเฮ็ดอิหยังแล้วบ๊อบบี้กินข้าวแล้วบ๊อบบี้จังสิมาตัดตีนมันไว้นี่ บ๊อบบี้กินข้าวแล้วบ๊อบบี้จังสิมา บ๊อบบี้ก็สิจีอีกเนาะมันตอนใหญ่ได้มันสิเอาเข้าปากบ่ดม มันบานได้คันเกะคันมื้อวานตอนแรกบ๊อบบี้ก็บ่ได้เบิ่ง มีแต่ปกไว้ซื่อๆ งั้นคันบ่ปกไว้มันก็สิ สามารถมันเห็นขาวๆคนแนมไปมันเห็น คนแนมไปแนมสุบากายมันนี่คอนมันขาวๆมันก็มีเห็ด ขาวๆอยู่หั่นเนาะคันเฮาบ่อันนี้เฮาก็ เพราะว่าทางน่ะไอ้โซนอยู่หน้าไอ้โซนเนี่ยบ่ปีไปเอาคันอยู่อันน่ะฮะ คันอยู่พุ่นหั่นเสียนั่น คนข้างหน้าเขาอยู่หั่นเนาะพี่น้องซึ่งบ่แม่นพี่น้องเฮาดอกคนรู้จัก ก็เลยย้านเพิ่นเอาเพิ่นมาเลี้ยงงัวไก่นาเฮาแหน่ ไป แล้วก็สิบอก FC เนาะ FC บางข้อบางอันน่ะเพิ่นว่าให้อันนั้น เด้ดูว่าอิหยังวะ อิหยังวะ เพิ่นว่าให้อันนั้น ให้เว้าดังๆแหน่ บ่ได้ยินเพราะว่าจักมันเป็นหยังเนาะพ่อพี่น้อง มันจักมันเป็นหยังมันก็เลย พังบ่เข้าใจแล้วก็ FC บางคอมเมนต์เพิ่นก็ให้อันนั้นแนะนำครอบครัวบ่ปี พ่อแม่อายุอิหยังเท่าใดเท่าใดเดี๋ยวคลิปหน้าบ่ปีแม่ก็อยู่ไทยพ่อก็บ่ว่างเนาะเดี๋ยวบ่ปีสิมาเล่ากับน้องเนาะเพราะว่าให้บอกอายุน้องอิหยังหั้นแหละ แล้วก็บ่ปีก็สิเล่าประสบการณ์ ไปอันนั้นเนาะ ไปไทยครั้งแรกของบ่ปีเนาะพี่น้องไปหาแกงเฮ็ดเลยเนาะว่าเว้าหลายก็สิยากพุ่นนะ ไป ไปดีๆไม่เห็นกูประสาทยกจ้ะ โอ้ มาพอพี่น้องหาสิแกงข้าวดังเฮ็ดแล้วเลยเนาะพอพี่น้องเลย ป๊าดที่โต น้ำโพด โอ้ ใส่น้ำได้โพดบ่จ้า เอาใส่มะขามอีหยังลงไปเลยเนาะหลังจากที่เฮาอันนั้นใส่มะขามลงไปหัวจิ้งไข่เดี๋ยวเฮา ค้างไว้นะ โอ้ยไปเอาหนักว่า เขาสิใส่ปลาแดกเนาะพ่อพี่น้อง ปลาแดกก็บ่มีแนวตอง เอาเป็นหยัง เอาแต่น้ำมัน เอาเฮ็ดไปให้เฒ่าหน่อยเด้อ ให้เราแกงกินเองเนาะ จังแซ่บ มักไผมักมันก็ว่า สมโพธิบ่จักก่อน ตรงนี้แหละ ใส่เวลาใส่ โอ้ยปรุงไว้ตั้งบ่วง ใส่นิดนึงนี่ ตำพริกซะก่อน ให้น้องถือกล่องให้มันสิตายแต่ทั้งหลัง โอ้ยก่อน ในร้านสิเพชร เอามากล่องหา เนี่ย น่ากินอะไร ในกล่องอาจจะบ่เห็นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถามสดก่อน ไปหมอสดก่อน เดี๋ยวเราก็มาซีมเราก็สิได้ ตักกินเลย กินเองนะ หมักปลาโตเนาะพ่อแม่จะมาถอเอาของกูบ่
อืม
ผุดอ่ะ นั่นผุดอ่ะ เฮ็ดมันสิมันแนวแกงเฮิงเนาะพ่อพี่น้อง5 นาทีก็ได้กิน เบิ่งซิมก่อน แบบพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาให้มากินกันด้วยเนาะ
โอเค
ได้มาเด้อพ่อพี่น้อง แล้วปั๊ดที่โต เกิน
แหลกรักเนาะ
ว้าย ถอกอ่ะ อู้ขดหอมพักกันนี้ หาก็กินข้าวเช้า9 โมงได้นี่ ปกติ8 โมงก็สวยแต่ กินน่ะแม่จอนเขาสิกินยับเข้ามาอะไร จองกับบ่มีจองกับเสีย ยังกับเสียเบิด มันบ่เห็นมึงดอกจอนมึงกูสิไปเบิ่ง
บ่เห็น
ฮะ ยับเข้ามา
บ่เห็น อืม
ตายหมอ โอ้ยจอนเอ้ยมึงกับโพดได้เถอะมึงบ่ได้เป็นณเดชน์ได้ กินน้ำกันแต่ว่าคันบ่เห็นกูก็คันเห็นแต่กูมันก็ซ้ำ กูกินผู้เดียว <laughs> ยับเข้ามาจอน
สิอิ่มแล้วนะ
พระตีน
แน่ มันสม
ฮะ
มันสม
เออเขาอยู่อย่าจอน มือจับซะ สมโพธิเนาะ โอ้ยไก่กันละ เอามือ เขาก็ขาวขาวใช่ๆ ก็ เป็นยังไงจอย สมโพธิเนาะ หมดแล้ว มาส่วนไปใช้เดี๋ยว ไปข้างหลัง พี่บ้าเมื่ออะไร เมื่อตัวเอาเบอร์เสีย กลางใจไปนะ น้ำอยู่
หิน
กินได้เอา
กูเคยฆ่าไอ้อำพีน เอาแถวใหญ่คืนเด้อที่ได้เขา
เข้าแล้ว เรื่องนี้บ้าง หน้าอะไรบ่มีบ่เนี่ย ก็ซื้อหาโตครับคือยังมาได้อันแต่ค่ะ ขึ้นโตขึ้นเปียงเออ ก็บ่สุดนะมันก็กินได้เนี่ย มันกินบ้านได้แล้วมันก็เป็นมาบ้านนะ
มันกับกูคือกันแหละ
เลิกกินเลย อิ่มบ่ ฮะ ป้าก็เอาฟันบดๆอยู่ <coughs> เอาไงคนกี้ นะก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอิ่มนะแต่ว่าก็สิกินต่อ
แซ่บได้
แล้วก็บ๊อบบี้ก็สิพาไปอัน พาไปนั่น
เขียนว่าสวย
เห็นงัวเข็นขั้วแล้วก็สิไปหาบัดค่า ปลาขอนก็มีได้จอน เฮาก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องขอบคุณขอบใจ FC เบิดสุขทุกคนเด้อที่เขามาติดตามรับชมบ๊อบบี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้อง บ๊ายบายจอนปิดกล่องเนี่ย